เคยครับ
แยกแยกตลอดเลยครับ
อืม
เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
เป็นประจำอยู่แล้วครับ เวลาทิ้งก็จะดูสีถังขยะอันไหนทั่วไปเศษอาหารหรือว่ารีไซเคิลก็จะทิ้งตามนั้นครับ
แยกค่ะ
แยกบ้างค่ะ
เคยค่ะ ทิ้งค่ะ เคยค่ะ
แยกครับ
อืม
ก็ แยกเท่าที่แยกได้ที่งงๆนะ
ครับ
ไม่ทราบค่ะ ไม่ใช่ถังขยะ แยกหน่อยนะ
ช่วยแยกหน่อยครับ
แยกผมหน่อยครับ
แยกด้วยนะ
แยกหน่อยนะ
ทิ้งฉันให้ถูกถูกถัง อยากให้ ช่วยแยกขยะให้ตรงขาตรงถังนะครับ จะได้คนเก็บก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เช่นถังพลาสติก ขวดพลาสติกอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เขาจะได้ไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ